ลาวอันดับหนึ่งเลยประเทศที่สองคือเขมรประเทศที่แปดคือไทย นะตอนนี้กระทรวงศึกษาเขาก็มีการจะฟื้นฟูภาษาอังกฤษใช่ไหมอย่างผมนี่จะสอนภาษาขอม อยู่ที่มจรอ่านเขียนตัวอักขระขอมอะไรทั้งนั้นน่ะนะที่แปลมาเป็นไอ้พวกใบลานพวกอะไรต่างๆอย่างนี้ก็เลยท่านผอ.ว่าท่านอาจารย์วรรลบได้ไปช่วยนำเสนอเรื่องภาษาถิ่นหน่อย นะภาษาถิ่นก็คือมันจะมีเขมรสูงเขมรต่ำตอนนี้ถ้าให้ผมมาทำรายการผมก็จะทำทำการในเชิงวิชาการเปรียบเทียบว่าไอ้เขมรสูงเนี่ยพูดยังไงเขมรต่ำพูดยังไงแล้วเวลาจะไปสื่อสารกันยังไงจะเข้าใจ อย่างนี้ก็จะมาทำแบบนี้ให้ นะครับ โดยในในในวิธีการนั้นนะจะมีการสื่อสองทางก็คือในช่วงตอนท้ายนี่จะให้เขมรสูงทั้งหลายนี่สอบถามมาว่าถ้าเราจะไปพูดกับเขาพูดยังไง อย่างนี้ในช่วง ยี่สิบ นาทีหลังนี่มันเป็นแบบ two way communication ก็คือถามตอบกันไป อย่างเบื้องต้นผมทำหนังสือ สิบสอง วิธีพูดภาษาเขมรเนี่ยตอนนี้กำลังสอนอยู่นะ ก็จะมานำเสนอว่าเออถ้าพูดจะพูดยังไงวิธีการพูดอะไรอย่างนี้
ขออนุญาตครับ
แล้วเรื่องต่อไปก็จะเป็นประโยชน์
ขอขออนุญาตครับเราอยู่ในประเด็นเสวนาคนเมืองแปะนะฮะซึ่งเป็นรายการที่อยู่ในกลุ่มของสังคมศิลปะเออกลุ่มศิลปะวัฒนธรรม
ครับครับ
นะฮะเดี๋ยวรายการนี้จะปรับยังไงหรือไม่หรือท่านจะมาเข้ามาอยู่ตรงนี้ไหม
ครับครับคือผมผม
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ผมนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้อย่างนี้ถ้าผมมาจัดได้จริงๆก็คือช่วง
มันจะได้
พุธพฤหัสศุกร์นะช่วงห้าโมงถึงหกโมง
ก็ก็วันพฤหัสมีอยู่ห้าโมง ห้าโมงสิบนาทีถึงเที่ยง
อืมดี
เสวนาคนเมืองแปะ
ผมขอขอขอแจมนิดนึงนะครับ ขอขออนุญาตนะครับผมขอแจมนิดนึง เรื่องของศิลปวัฒนวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับถ้าอันไหนที่เรายังไม่มีนะครับกรุณาเติมเต็มตรงนี้ด้วยเพราะว่าขนบธรรมเนียมประเพณีของสวทเราเนี่ยมันมีทุกเรื่องนะภายในจังหวัดบุรีรัมย์เราเนี่ยแต่นี้ศิลปวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีถ้าพูดถึงว่ามันมันมีวัฒนธรรมอย่างเดียวศิลปวัฒนธรรม จริงๆแล้วมันไอ้ตรงนี้มันจะมีกระบวนการส่วนร่วมคือใครตรงถนัดเรื่องอะไรเข้ามาจัดสรรเติมเต็มซึ่งกันและกันเพราะว่าอย่าลืมว่า จังหวัดบุรีรัมย์เป็นเมืองประวัติศาสตร์นะ หลายๆเรื่องบางทีเราไปพูดกันเรื่องอื่นซะเยอะ
เอาเอาเอาเป็นว่า
แต่ขาดขนบธรรมเนียมประเพณีผมขอเติมเติมเต็มตรงนี้ครับ
โดยสรุปคือเอาเอาคนมาช่วยคุณวีรพลหน่อยแล้วกันเสวนาคนเมืองแปะ
ครับ
ศิลปวัฒนธรรมอ่าวันพฤหัสเอ่อ
ยินดีครับ
รถหมายเลขทะเบียนวทสี่ศูนย์ห้าห้านะเพื่อนจะออก เนาะ อ่ะกลุ่มสุดท้ายกลุ่มสังคม กลุ่มสังสังคมนะฮะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับที่ที่บอกว่าอาจารย์เล็กกับพี่ปัญญาเป็นเจ้าภาพตรงนี้ยังคงเดิมอะไรหรือไม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
เซตอยู่กลุ่มแรก อ่า ยังยังคงยังคงอยู่ในผ่านผ่านไปแล้วตื่นรู้ชูสังคมผ่านไปแล้ว
ครับ ครับ ครบห้ากลุ่ม
อ่าครบห้ากลุ่ม
ทวนหน่อยไหมครับ ผมจะอ่านทวนให้ท่านประธานได้ช่วยดำเนินการ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มสาระทั่วไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เจ้าภาพใหญ่คืออาจารย์วิสิทธิ์ แล้วก็เจ้าภาพรองที่มาเสนอตัวคือคุณสมศรีเป็นเจ้าภาพรองครับหน้า กลุ่มที่สองครับกลุ่มผู้สูงอายุรวมผู้พิการด้วยใช่ไหมครับ อันนี้รวมไหมครับท่าน
กลุ่มผู้พิการก็จะเซตอยู่ในกลุ่มนี้แต่มันมีช่วงเวลาอีกช่วงหนึ่ง
ครับ ทวนนะครับกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มสาระทั่วไป ผู้รับผิดชอบหลักเลยคืออาจารย์วิสิทธิ์ รองก็คือคุณสมศรีนะครับ กลุ่มผู้สูงอายุนี่ซึ่งไม่ได้รวมผู้พิการ อาจารย์ประมูลจะเป็นเจ้าภาพหลักนะครับอาจารย์ ส่วนทีมนี่อาจารย์ค่อย ครับ
กลุ่มนี้มีจะมีอยู่สองส่วนก็คือกลุ่มผู้สูงอายุกับกลุ่มผู้พิการนะฮะ
ครับ มีสองส่วนนะครับอาจารย์ใส่รองไว้ด้วยไหมอาจารย์ใส่รอง
แต่ว่าแต่ว่ากลุ่มผู้ กลุ่มผู้อ่ากลุ่มผู้พิการก็จะ
อันนั้นแหละ ทับทับพิการเนาะผู้สูงอายุทับผู้พิการอย่างนี้เนาะ
อ่า เซตอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ครับครับผม
ไม่ไม่คนคนละเวลานะ
คนละเวลา
ของของกลุ่มผู้สูงอายุในวันเสาร์
แต่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
วันเสาร์วันอาทิตย์ วันเสาร์หรือวันอาทิตย์
ครับ
วันอาทิตย์บ่ายสามโมง
ส่วนเวลาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เวลามีแล้ว
โอเคครับ โอเคครับต่อไปกลุ่มเกษตรคุณพ่อครับคุณพ่อคุณอภิชาติยังเป็นหัวหน้าทีมเหมือนเดิมนะครับไปยัง ไปแล้วเนาะโอเคครับ ต่อไปกลุ่มศิลปะวัฒนธรรมอาจารย์วีรพลเป็นเจ้าภาพหลัก
อ่า
สุดท้ายกลุ่มสังคมทับภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นคุณปัญญาแล้วก็ทางท่านอาจารย์เล็กเป็นเจ้าภาพหลัก
อ่า ครับ
นี่ครบห้ากลุ่มแล้วครับ
ครับก็เอาตามนี้เนาะ ส่วนของส่วนอื่นๆส่วนราชการจะเสริมไปตรงไหน ก็เลือกช่องเอา นะฮะทั้งประกันสังคมทั้งโรงพยาบาลทั้ง สรรพสามิต ที่มองดู นะฮะ
อาจารย์สหัสครับและของคุณกังวานที่เสนอไว้นี่จะพิจารณา
ต้องตามหนังสือดูก่อนครับ
ช่วงไหน ตามหนังสือดูก่อนเนาะ
ตอบไปแล้วก็ต้องตามหนังสือดู ว่า ลูกเสือชาวบ้านเซ็ตเข้ากลุ่มท่านได้ไหม
ครับ
มากเต็มเพียบเลย เอ่อผมว่ากลุ่มหนึ่งที่ขาดหายคือกลุ่มเศรษฐกิจ กลุ่มเศรษฐกิจนี่ผมว่าหายไปเยอะเลยไม่น้อยมาก มันอยู่ตรงไหนครับตรง เอาไว้ตรงไหนครับกลุ่ม
มันมันมีกลุ่มสังคมอีกชุดหนึ่งนะฮะที่อยู่ช่วงเช้า เราตื่นตื่นเถิดชาวไทยเนี่ยเรียกว่ากลุ่มสังคมนะเนี่ย
แต่สังคมนี่เต็มหมดเลยแหละเต็มหน้าเลยแหละ
เศรษฐกิจยกตัวอย่างเรื่องอะไร
เออเศรษฐกิจ เรื่องเรื่องธุรกิจเรื่องการค้าของจังหวัดบุรีรัมย์เราต่างๆเหล่านี้เป็นยังไง การมันเรื่องอะไร
ไม่เคยจำหนัก
เพราะว่าเศรษฐกิจเราไม่ผมว่าไม่มีมีแต่เรื่องสังคมมาก เรื่องรายได้เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้
ตอนตอนตอนที่คุยเนี่ยเราก็พยายาม set set กลุ่มให้มันเป็นกลุ่มสังคมเศรษฐกิจการเมืองพยายามเซตกลุ่มอย่างเงี้ย แต่พอแตกออกมาแล้วก็ เพิ่มเติมเพิ่มเติมไปตอนแรกก็อยู่สิบสอง สิบสองกลุ่มแล้วเซตมาเหลือห้ากลุ่ม นะฮะ
เท่าที่
ตอนที่คุยกันตอนนั้นนะครับ แต่ก็พยายามแยกย่อยให้เข้ากันให้ได้
เท่าที่ผม
เพราะว่าการทำงานในครั้งนี้มันเป็นการทำงาน
ส่งออกไปกับเขาบ้าง เรื่องของสินค้าที่จะส่งออก เรื่องของ การส่งออกที่จะไปสู่ประเทศปีห้าแปด อันที่สองก็คือเรื่องรายได้ที่มันเข้ามา อันที่สามก็คือ รายได้ระหว่างรายได้กับรายจ่ายของคนบุรีรัมย์มันจะต้องมี มีใครนะที่เป็นอาสาแล้วมามานำ นำข้อมูลเหล่านี้ เพื่อให้พี่น้องได้รู้ทันกับเหตุการณ์ทันกับสถานการณ์ เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องแข่งขัน ถ้าเรามองวันนี้ เรื่องของการส่งออกปีห้าแปดแน่นอนครับ ถ้าประเทศลาวเนี่ยเขาพร้อมก็คือเขาพร้อมคนส่งเข้ามาที่ประเทศเรา ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อย ประเทศกัมพูชาแน่นอนเขาส่งคนเข้ามาในประเทศเรา ค่าแรงสามร้อยเขาต้องพร้อมก่อน แต่เราน่ะจะตั้งรับอย่างไรตรงนี้แหละครับสำคัญมาก
ผมผม ผมฝากท่านท่านพุทธิพงศ์ที่เสนอมาเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจแต่ว่าท่าน ต้องต้องต้องไปหนึ่งไปเซตเรื่อง กลุ่มคนฟังก่อน ไปเซตเรื่องคนทำก่อน แล้วไปเซตเรื่องข้อมูล นะฮะสามส่วนตรงนี้ถ้าฟอร์มได้ปรับ เป็นเรื่องน่าสนใจนะ
เรื่องของเรื่องของสภาเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆแล้วน่า
ครับเดี๋ยว
ท่านท่านท่านก็ทำเรื่องของสภาเศรษฐกิจมาเนาะ
ผม
มันน่าจะเรื่องของกรมการค้าภายในและพาณิชย์เรื่องของข่าวสารข้อมูลที่ว่าหมูราคาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นี่ต่อสัปดาห์นี่มันน่าจะมีการชี้แจงมันน่าจะเอาของกระทรวงพาณิชย์เข้ามา
ผม อ๋อ อืม
มีขบวนการส่วนร่วมได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องของเศรษฐกิจนี่เรื่องของราคาสินค้าก็ดีของราคาสินค้าทางด้านการเกษตรก็ดีก็ก็น่าจะมี ส่วนราชการก็เข้ามามีส่วนร่วม
อ่า
จัดผังรายการให้เขาสักนิดหนึ่งว่า สิบนาทีสิบห้านาทีก็ยังดี
ครับผม
เพราะอย่างนั้นเขาได้มาชี้แจงว่าว่าเออ อาทิตย์นี้มีอะไรขับเคลื่อนนะครับขอบคุณครับ
อ่ะผมได้ประเด็นแล้วนะครับ ทีนี้เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่จะสรุปในวันนี้ผมว่าจะขออนุญาตที่จะไม่รบกวนเวลาท่านถึงบ่ายเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะทำงานที่จะมีขึ้นจากนี้ไปเก้าท่าน เก้าอรหันต์ ที่จะมาขับเคลื่อนเครือข่ายตรงนี้นะฮะให้มันเป็นรูปธรรมที่ท่านพูดมาตั้งแต่สิบโมงจนถึงขณะนี้ ว่าจะขับเคลื่อนไปรอดหรือไปไม่รอดขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่แล้วมันจะไปทางไหนต่อนะ อันนี้นะครับ ผมเสนออย่างนี้แล้วกันนะครับ ประเด็นเซตห้ากลุ่มเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นประเด็นคัดหาคณะทำงาน เก้า ท่าน เก้า อรหันต์ ในการดำเนินกิจกรรมเครือข่ายนี้นะฮะ อ่ะเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านเลขาครับเมื่อ ที่ได้นำเรียนห้ากลุ่มนั้นเสร็จจบไปแล้วนะครับ ในช่วงที่ท่านเลขา ไปทำภารกิจนั้นมติที่ประชุมให้เลื่อนเกี่ยวกับเรื่องการสรรหาครับท่านเลขา ว่า เรายังไม่พร้อม ท่านลุงถาวรก็เลยให้ข้อคิดเห็นว่าการจัดหาสรรหาคณะกรรมการนั้นควรจะเป็นควรจะเป็นในวาระโอกาสการประชุมครั้งต่อไปสำหรับวาระการประชุมครั้งนี้เราเพียงแต่เพื่อขอพิจารณาเรื่องการดำรงตำแหน่งของประธานคณะกรรมการก็มีมติให้อยู่ในวาระได้ สองปีใช่ไหมครับ ครับผมก็ได้นำเรียนท่านเลขาก็เลย ตอนตอนที่ช่วงท่านไม่อยู่ก็เลยไม่ได้นำเรียนท่าน ในใน ในวาระต่อไปนี้ผมอยากจะเรียนเชิญท่านเลขาที่จะเข้าสู่รายการต่างๆซึ่งอย่างเช่นท่านกังวานทำหนังสือขอมาก็ถือว่าวันนี้คณะกรรมการมาพร้อมก็จะพิจารณาเหมือนกับพิจารณาของท่านอาจารย์วัลลภ คือรับหรือไม่รับถ้ารับก็พิจารณาเลยว่าควรจะอะไร รับรับรายการของท่านอาจารย์วัลลภไปแล้วหนึ่งรายการครับเหลืออีกรายการ นำเรียนท่านเลขาของพระอาจารย์ขออีกห้านาทีคณะกรรมการเห็นชอบครับจากสิบห้านาทีเป็นยี่สิบนาทีนะครับ เชิญเชิญครับ อ่าแล้วที่ก็ก็จะเสนอว่าเดี๋ยวทางเลขาท่านก็จะไล่ไปทีละรายการว่าท่านขอรายการอะไรบ้างคณะกรรมการเห็นชอบที่จะให้ไหมรายการที่มีเดิมยังไม่มีท่านผู้จัดลุงถาก็ฝากท่านเลขาว่า อยากจะขอจัดรายการ ที่ที่ค้างไว้คือสองรายการคือหนึ่งรายการที่นี่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็สภากาแฟ ครับ แล้วก็อีกอีกอีกรายการหนึ่งท่านฝากว่ารายการที่เคยจัดกับคุณดุษฎีนี่ยังคงไว้ไหม หรือว่าจะ จัดใหม่หรือไม่อย่างไรท่านฝากหารือที่ประชุมด้วยครับแล้วก็รายการอื่นๆเหมือนกันนะครับทางสถานีเองก็จะมีรายการที่สถานี จะเหลือไว้ไม่ไม่ให้ทั้งหมดนะครับไม่ให้ทั้งหมดมันเป็นสัดส่วนเพราะว่าบางทีเรามีการถ่ายทอดบางทีเรารับ ถ่ายทอดของคณะรัฐมนตรีอย่างนี้มันก็จะมีทุกวันอังคารก็เลยนำเรียนเพื่อทราบนะครับ ผมอยากจะให้ท่านประธานยังไม่ได้พูดเลยนะครับ ท่านประธาน คือคือผมอยากให้จบครับไม่ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเวลาท่านผู้ทรงเกียรติเพราะว่าตอนนี้ท่านเลขาก็สรุปให้แล้วว่าห้ากลุ่มนั้นเรียบร้อยแล้ว ทางคณะกรรมการแต่ละกลุ่มเขาจะไปหาคณะกรรมการเองทีนี้ในส่วนที่เหลือ ก็อยากจะ รับพิจารณาว่ารายการที่ขอไว้อย่างคุณสมศรีก็ขออย่างคุณกังวานก็ขอนะครับนำเรียนอย่างนี้นะครับคือทางสถานีมีรายการที่เราจัดตามนโยบายของกรมประชาสัมพันธ์คือจัดหารายได้ ลดรายจ่ายแล้วก็ขยายโอกาสคือขายเวลาพูดตรงๆก็คือขายเวลาเช่าเวลาซึ่งก็มีทางเทศบาลทางธกสนะครับที่ที่ที่เขาซื้อเวลาเพราะฉะนั้นเวลาทั้งหมดเราก็ไม่ได้ให้ไปทั้งหมดนะครับก็จะมีสัดส่วนนะครับจึงเรียนมาเพื่อเพื่อทราบนะครับ เชิญท่านเชิญท่านประธานครับ
เป็น เป็นยุทธศาสตร์ของชาติในการพัฒนาเด็ก ทีนี้ประเด็นปัญหาของการทำงานในช่วงนั้นก็คือ เด็กกลุ่มที่มีความเข้มแข็งอยู่ที่นางรอง การเดินทางมาทำรายการเนี่ยค่อนข้างลำบาก สถานีก็เลยประสานงบประมาณกับกลุ่ม ทางทางซีเบิร์ด แล้วก็ทำห้องส่งไว้ที่ซีเบิร์ดนั่นแหละ เลยเชื่อมสัญญาณการทำรายการ แต่ก็ทำได้อยู่พักหนึ่ง ก็ล่มสลายไป ไม่ใช่ล่มสลายก็คือ อะไรอะ ไม่ไม่ไม่ค่อยเกิดความต่อเนื่องนะครับ ก็เลยตัดไปนะเพราะฉะนั้นที่ให้บันทึกตัวนี้ไว้เพื่อให้ครอบคลุมทางกลุ่มนี้ด้วย ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้พิการและเด็กเด็กและเยาวชนไปด้วย ครับผมช่วยบันทึกไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอขอแลกเปลี่ยนสักหน่อย คือจริงๆวันนี้นี่มันถ้าดูเนื้อหาแล้วมันเป็นวันกำหนดชะตากรรมเลยนะเนี่ย เพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งบุคคลเปลี่ยนแปลงทั้งช่วงเวลา ซึ่งที่ผมบอกไว้ว่าถ้าทำไม่ถูกเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความแตกแยกเลยล่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขามีเวลาอยู่ แต่เวลาเขาถูกเบียดออกเนี่ยแน่นอนเลย เนี่ยหนักใจเรื่องที่ว่าเราที่จริงเราตั้งเป้าหมายจะจะใช้ช่วงเวลา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ พัฒนาศักยภาพประชาชนพลเมืองทั่วประเทศโดยความเป็นอิสระ เป็นกลางและเป็นธรรม คือไม่ใช่อยู่ภายใต้ ทั้งองค์กรการเมืองทั้งองค์กรอะไรก็แล้วแต่ ต้องเป็นประชาชนผู้มีความเป็นอิสระเราก็พยายามทำ ประเด็นก็คือ สิบสี่เข้าสิบห้าปีเนี่ย ก็มีการทำมา ทำมาได้ยืดได้ยืดมาถึงสิบห้าปี ทีนี้พอมามอง มองเรื่องการปรับปรุงเช่นลุงถาเนี่ยควรจะเป็นที่พึ่งด้านกฎหมายให้กับประชาชนได้ ก็หลุดผัง ลุงชุมพรที่ค้นคว้า เรื่องที่เกี่ยวกับสังคม ก็หลุดผัง หลายๆส่วนที่หลุดผังไป เรามีคำตอบไหม อีกไม่นานก็เกิดไปจัดผิดจัดถูก หลุดผังหมดเลยตอนนี้ นี่ไงคือเป้าหมายเราต้องการพัฒนาเราแน่ใจไหมว่าเส้นทางในการที่เราคิดจะพัฒนามันถูกทาง จุดอ่อนของเราคืออะไรที่จริงผมอยากจะมองงี้พอครบปีแล้วอยากจะคุยกัน ทำสวอตทำวิจัยว่ามันมีจุดอ่อนจุดแข็งจุดเสริมตัวไหนหรือจะต้องการเสริมกันแบบไหนทำสวอตเลย แล้วเราเอาเรื่องนั้นมาทำแผนร่วม เพราะว่ามันใช่ไหมจุดอ่อนที่ว่าเราขาดหัวหน้าในการในการจับประเด็นเรื่อง คือจริงๆจริงๆถ้าจะทำให้มันเรียบร้อยนะเช่นผอ.นี่ จะต้องมาพูดเรื่อง ข้อกังวลเรื่องกฎระเบียบที่จะทำรายการ เช่นด้านกฎหมายหรือด้านนโยบายมันมีอะไรบ้างก็บอกข้อจำกัดเลย สองก็คือช่วงเวลาที่แบ่งให้มันคือช่วงอะไร พอชัดปั๊บภาคประชาชนก็จะเอาเวลานั้นมาดูกันว่าใครจะเหมาะสมทำรายการในช่วงไหนเรื่องอะไรก็แบ่งเป็นกลุ่มกัน แล้วก็มันจะเรียบร้อยลงมติได้ไง เพราะว่าถ้าเราทำแล้วมันไปกระทบ ไอ้ไอ้คนทำรายการอยู่เหมือนอาจารย์วิสิตไม่รู้จะพร้อมใจไหมถ้าตัดรายการแกออกให้แกพูดสักเล็กน้อยก็พอ เพราะรายการแกอาจจะทบกระทบกับรายการพระครูประหลัดนิมิต ผมก็เกรงว่าแทนที่เราจะพัฒนาอาจารย์สนิทอีกไม่รู้ว่าพึงพอใจไหมมันมีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรในการพัฒนาภาคประชาชนร่วมกับสวทเนี่ยให้มันเข้มแข็งก้าวหน้าแค่เขาเปรียบเทียบว่าสมัยก่อนนี่คนฟังกันมืดฟ้ามัวดินสมัยนี้เครือข่ายหายหมดแล้วเป็นเพราะอะไรเรารู้อย่าง ครับก็ฝากไว้ด้วยความห่วงใยเลยเพราะว่าถ้าเราคิดคิดโดยไม่รอบคอบเนี่ยแทนที่จะสร้างพลังสามัคคีปรองดองมันจะทำลายพลังนะ นะครับด้วยความกังวล